นะครับ เบิ่งระดับน้ำโขงครับ ระดับน้ำโขงตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายนะครับขึ้นมาสูงครับ ก็เหลือระดับน้ำก็ประมาณจาก สามขั้นบันไดนะครับสามสามเกือบสี่ขั้นบันได ก็รู้สึกว่าขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ เก้าขั้นเกือบสิบขั้นนะครับคือขึ้นมาประมาณสี่ห้าขั้นนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับโดยรวมก็คือประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แต่ว่าหนึ่งเมตรนี่ก็ถือว่าสูงบอ ความสูงคือไล่ตั้งนะครับหนึ่งเมตร ก็ถือว่าสูงนะครับขึ้นมาสูง พวกสวะพวกอย่างก็เต็มเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาก็สิเลาะขึ้นไปเบิ่งทาง เฮาก็สิเลาะขึ้นไปเห็นไปเบิ่งงะทางด้านบนนะครับโอ้นะครับผมจะพาขับรถขึ้นไปเลาะเบิ่งว่ามันสิมีความคืบหน้าจังใดเนาะไปเบิ่งนำกันครับ
อันนี้ระดับน้ำโขงใช่ไหม
อืม
มันซึมจากดินมาเหรอ
ใช่มันซึมเข้ามามันลอดท่อเข้ามา นี่ ท่วมแล้วครับ ป่าข้าวโพดท่วมแล้วครับท่วมแล้ว โอ้โห แทบบ่น่าเชื่อเลยเนาะแค่วันเดียวครับแค่วันเดียว
อู้หลังคาเลยอ่ะ
อ่ามิดหลังคาเลย
หวัง
ความเสียหายหลายอยู่เด้เนาะ อันนี้นาข้าวครับเอา ท่วมแล้ว โขงไหลหลังน้ำป่าไหลหลากน้ำโขงล้นตลิ่งหมดเลย ท่วมครับ ท่วมโอ้ท่วมหมดเลย ครับเปิด
ท่วมอย่างนี้
ก็ นาข้าวเนี่ย
กันว่า
สูงมากนะอันนี้น้ำท่วมสูง สูงเติบหนึ่งแล้วครับอันนี้ รู้สึกจะเลิกประมาณเกือบสองเมตรมั้งตัวนี้ ว่าใส่หัวใจเบิกบาน โอ้ น้ำขึ้น น้ำขึ้นลา
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับ ตัวอะไร
มด มดมันหนีน้ำ
แล้วตัวเนี้ยตัวอะไร
ก็มดเนี่ยมันหนีน้ำไง
คือมดเหรอเนี่ย
แม่น โอ้โหเนี่ยครับ
มีแมงมุมด้วย
ครับชุมชนสองฝั่งนี่ครับเฝ้าระวังครับเฝ้าระวัง บ่ได้หลับบ่ได้นอนกันเลยแหละครับอ่า เพราะว่าข่าวเพิ่นว่าน้ำมันจะขึ้นหลายนะครับ อ่าถ้าว่าขึ้นหลายเนี่ยเขาก็ยังบ่รู้ว่ามันน้อยหลายนี่มันส่ำใดปริมาณส่ำใดนะครับแต่ว่าเห็นจำนวน น้ำที่มัน ขึ้นมาแต่ละชั่วโมงแต่ละชั่วโมงนี่รู้สึกว่ามันขึ้นมาเป็นสองเมตรสามเมตรนะครับภายในสองมื้อนะครับ ก็เป็นน่าหวั่นใจคือกันครับ การท่วมนี่ก็จะเฮ็ดให้เดือดร้อนกันนะครับเดือดร้อนกันไปเบิดนะครับชุมชนบ้านเมืองประชาชน อ่าทุกหมู่เหล่านะครับพ่อแม่พี่น้อง
ดูมุม
มาดู มาชมสวนสีโคตรครับสวนสีโคตร <laughs>
ดูชิงช้าจมไปละ
ครับ ที่นี่สีเชียงใหม่ครับ ที่นี่สีเชียงใหม่ ท่วมแล้วครับท่วมแล้ว ครับ นี่เขาก็จะเห็นอ่า น้ำมันมาแรงนะครับนะฮะนะครับ ก็สิมาชนกับอ่าตัวนี้มันจะ ก็จะเฮ็ดเป็นชานยื่นออกมานะครับชานยื่นออกมาแต่ทางใต้นี่ก็จะโป่งนะครับ ก็จะแค่มามีเสาซื่อนะครับ อันนี้เป็นสะพานยื่นออกมานะครับ เอามาไทยนี่ก็โอ้รู้สึกว่า อ่ะสวะตัวนี้ก็มาถึงพี่แล้วนะครับ เพราะว่าเฮาขับรถไทยมาจากเหนือนู้นนะครับนะสวะกอไผ่นะครับพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ครับจากต้นคลิปนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณจะชั่วจะกิโลวะ ประมาณเกือบเกือบสามกิโลนะครับ ผมบันทึกคลิปเนี่ยก็น่าจะสิบนาทีได้ครับ พวกสวะพวกนี้เขาเพิ่งมาถึงนะครับ อ๋ออันนี้ภาพ มุมมอง อันนี้เกือบยวน ออกมาจากริมตลิ่งอยู่ประมาณไกลเติบนะครับ น่าจะประมาณสามสิบเมตรได้ครับ น่าจะประมาณสามสิบเมตรได้ มาดูสวะครับสวะก่อไผ่ ลอยมาเป็นก่อเลยนะครับ นะความ แรงของน้ำเนาะครับ มันสามารถที่จะเฮ็ดหยังก็ได้นะครับมีคุณอนันต์กับมีโทษมหันต์เหมือนกันนะครับน้ำนะครับ ครับมื้อนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งสำนีกรนะครับสถานการณ์น้ำ ริมตลิ่งแถวอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะว่าจะเป็นสังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่ออำเภอเมืองพลพิสัยไปพุ่นนะครับ ก็จะรับผลกระทบกับภาวะน้ำโขงจะล้นตลิ่งครับเตือนภัยมา ครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ